สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับ เอาผม แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ครับชมทางหน้าเวที ทีมนักดนตรีเฮา โอ้เมื่อคีย์บอร์ดมันมาใหม่ครับใหม่มาซอย ครับมาซอยทีมงานเพชรลำเพลินเฮานะครับ เช็ค sound เช็คเสียง มาแล้วครับ นะครับ บรรยากาศ ครับพี่น้อง ต้องหาหมองนั่งกันแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ไฟเฮา เฮ็ดอยู่ในโดมเลยนะครับมื้อนี้พ่อไฟก็มานะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ทีมกล้องเพื่อนอีสานครับพี่น้อง
ทีมงานตลกมาอีกแล้วครับวันนี้มีตลกใหม่ป่ะครับวันนี้
มื้อนี้ <laughs> เป็นไหนมันเปลี่ยนได้ไหนมื้อนั้น
ตลกมวนครับ
ม่วนอยู่แม่นบ่ เอาตู้ข่อยเล่นตู้ข่อยเว้ากันข้าวเดียวก็ขึ้นรถเด่นเว้ากันได้หัวเว้นแล้วก็
สดเด่นบ่ครับนี่
แม่นครับก็บอกกันว่าเอาจังซั่นจังซี่เด้อแล้วก็นำรวดนะ
ตลกไม่ไปตลกแบบใหม่ มวนกับว่ายุแตกใหม่
ครับผม
พ่อขอศิลปินดาวลูกไก่
ครับครับ
ชายหญิงด้วย
เขากินปลาไปไหนอาจารย์
นะครับ ดาวลูกไก่แล้วก็ทีมชาย5 คน
ป้าสวัสดีครับ
บนเวทีตอนนี้เลยนะครับ
เออปลาไฟมาเองเหมือนครับพี่น้อง จวดนะครับกินข้าวไปพ่อ
พี่อุ้มแล้วก็เอิญด้วย
ไม่พอเราเห็ด
มา
มันไปนะครับมีโดมนะครับพี่น้องทีมนี่ทีมไฟนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เข้ากันมาแล้วนะครับ นี่นะครับ บุญผาป้านะครับพี่น้องผาป้าสร้างโดมนี่โรงเรียนนี่นะครับพี่น้อง ครับ ก็มีจากของขวัญหล่นรางวัลความ นะครับ ครับ มันก็ทยอยมาแล้วครับพี่น้อง
ตรงกลางหมดเลยลูก มาโดนเลย โดนเลย มาลูกมา เข้ามาเลยลูก ตรงกลางเวทีเลย
สนามกว้างดีครับพี่น้อง มื้อนี้กว้างดีครับ หม่องนั่งครับ เดิ่นโรงเรียนครับพี่น้อง เรียนบ้านสาด อยู่อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง น้องเอิญ จ้า น้องสแตมป์ น้องสแตมป์
ช่างไฟคีย์บอร์ดมาดู
ก๊อฟนะครับ
เอารอสายไลน์ สัญญาณสายไลน์ไปเลย สายสัญญาณ 12 เออ เสียบเลย
อย่าไปยืนใกล้เขาหาเอ้ย
เนี่ย ผมก็ฮักแท้ดิ
ถึงหน้าสิคือแย่แต่ก็ฮักแท้
ครับผม
หวานถั่ว โอ้ย บ่ได้จับเลยครับ บ่ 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 โอ้ย บ่ บ่ดิ โอ้ย บ่ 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 โอ้ย หมอลำไปไหนมาส่วนลวดเถอะ อุ้ยเนาะ หมอลำไปไหนมาส่วนลวดใช่ปะ หมอลำไปไหนมาส่วนลวด มาขอจับมืออันผู้เบิ่ง
พ่อ ฟุงนัทพลแม่นบ่ เสียงพี่บ่
ภูมิมัตพล
แม่น
โอ้ ตัวกะลำดีอยู่
น้องเอิญ
แม่นบ่
แต่ว่าอันพระเอกปากมาบ่ แม่นำเบิ่งอยู่ดิ
เออ เออ มาลูก ด่วนเลย ด่วนเลย มา
หลงเธอ แน่ๆๆ เขาเปลี่ยนกันนี่น่ะนะ
ได้จักแสนละเดือนเนี่ย
ฟังล้านนี่แหละค่ะ ค่ะ น้องสแตมป์นะคะ มาแล้วค่ะ น้องสแตมป์
ข้าวเขียว
ขอบเวลา กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
เป็นไงเมื่อยปะ ออกงานมาหลายวันแล้ว
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย สู้ๆ
บีบลังเลย
ฮะ
บีบลังเลย
เอา บ่ได้ถามดิ เขาถามพี่ดิ ไอ้เบลมึงเมื่อยปะ เอ้ย อย่าไป ไอ้ เสียด้วย แค่นี้มาถอดส่งเสียด่ากันอยู่ทั้งเวทีจังซี่ อัปปีนี่ปะ อันนี้ก็น้องเกี้ยวเร็วนะครับ
มาพ่อ เอามาลูก เดี๋ยวแป๊บเดียว
มีหยังก็คือยังถือฮอนอยู่นั่น
อาอยู่ไหน
ก็ถือฮอนอยู่นั่น
ไอ้พี่อุ้ม อุ้มเอิญแล้วก็ไหน มาลูกมาแป๊บเดียว ลูกเจี๊ยบ
นี่นะครับบรรยากาศ เนี่ยฉลองโดมนี่แหละครับโดมพระเจ้าเฮ็ดไม้นะครับ ผ้าป่าฉลองโดมนะครับอยู่โรงเรียน
ตัวนี้
พี่น้อง
มีแต่มอนิเตอร์นะไม่ต้องปล่อยพี่
บ่ต้องห่วงนะครับกว้างดีครับพี่น้องบรรจุคนได้หลายครับมื้อนี้ จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง พี่น้องทั้ง ผู้ชมทางบ้านก็ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะครับไปมากำลังใจได้ก็มานะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านชาตินะครับอำเภอโนนนารายณ์จังหวัด สุรินทร์นะครับ น้องเอิญ น้องเอิญ เอาคือแซงซี่แต่ว่ามื้อนี้ไหม วิ อาจารย์นักดนตรีเฮามื้อนี้มีผู้ใดแน่ อาจารย์นักดนตรีสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ครบตัวทีมเป่าเฮา ฮะ ทีมเป่าเฮาก็ครบตัวเนาะ
กูไปนอนครับ
เอาไปนอนจังได๋
รถนี่แหละครับ
เด้อ เขากินปลาแล้วตัวเนาะ กินแล้วเด้ ก็กินข้าวปุ้นนั่นล่ะขนมเส้นโอ้แสกซัวโฟนมาใหม่บ่ครับนี่แม่นบ่ครับ โอ้ แสกใหม่ทองเหลืองอย่างดีเลยวันตัว
ทองคำเนี่ยครับ
ทองคำแม่นบ่ทองคำแท้เลย เอาแบบเซ็กซี่ก็รู้อาจารย์ แต่เป็นไงไหม สุดยอดครับขอบคุณครับ อันนี้มันเป้ายังนี่แซกคือกันแซกคือกันโอ้ยหันมาแซกสองตัวต้นนี่แม่นบ่
แซกยักแซกยักครับ
โอ้แซกยักษ์อันนี้แซกน้อยเนาะ โอ้แซกใหญ่กับแซกน้อย เออ ทรัมเป็ตกับสองตัวบ่ครับ
แตรครับ แตร
เขาเอิ้นหยังนี่ ทรัมเป็ตบ่
แตรครับ
ตะได
แตรครับ แตร
เต
ครับ แตร
โอ้ เตติ อันนั้นซั่น
เรามาสุรินทร์ต้องเรียกแตรครับ
อ๋อ แต่
แตร
เตร
ครับ
อ๋อ สุรินทร์
ครับ
เป็นคนเขมรบ่นี่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
คนกรุงเทพ
ครับ
เอ้า
แถวลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ครับ
โอ้ บอกสิ บอกคนกรุงเทพ
โอ้ย ผมว่าแต่กำเนิดแล้วครับ
อ๋อ กินข้าวไปแล้วมื้อนี้
อ๋อ ไม่ได้กินข้าวครับ กินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เอาคนกรุงเทพเนี่ย แขนอย่างขานี่เขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
อย่างกินเนี่ยเขาว่าอะไรกิน
กินก็ซี โอ้ แล้วก็กินก็แหละ
มาเรียนแทนตัวข่อยซะตลกมา
อ๋อ ผมอยู่นี่แหละครับ
เอาไป อะไรดนตรีเข้าอะไร
โอ้ย
อันนี้
ตะลักไม่กวางกันแม่
มือทอมบ้าเขาเอิ้นมันว่ายัน หรือว่าอีกภาษาศัพท์ทางการเขาเอิ้นหยังเกาะ
เพอร์คัชชัน
โปรดักชั่น
เพอร์คัชชัน
เมื่อกระชันนะครับ นี่นะครับพี่น้องกำลังจับเตียง
บ้า
นะครับ อาจารย์ เอ้า ก็มานั่งอยู่จังซี่บัดนี้ พระเอกจุ้ม ผมมานั่งทานโฆษณาบ่
ครับ ครับ นั่งทาโฆษณาก่อน
นั่งหาโฆษณาก่อน
ก็โฆษณา
พิธีกรจำเป็น
ครับ ครับ
พิธีกรจำเป็นซอยกันวันตัว
ซอยกันไป ซอยกันไป
งานเด้อ ใครนั่นน่ะ โอ้ย น้องปีหน้าตัวนี้ สวัสดีค่ะ
ใครชื่อปีหน้า
หัวหน้าน้อยนะ สวัสดีค่ะ เอาอีหล่าบ่ได้ไปเรียนติ
หยุดค่ะ
โอ้ วันหยุดเนาะ ปิดเทอม ปิดอันปีใหม่ใช่ไหม จับของขวัญหรือยังอยู่โรงเรียน ฮะ
จับแล้วไม่ได้สักอย่างเลย
ไม่ได้อะไรเหรอ
ไม่ได้สักอย่างเลย
เอา
มันมีห้อตู้เย็นกับทีวี จักรยานก็มี
เหรอ ทำไมไม่จับเอาอันจักรยานนั่น ฮะ
เขาจับฉลากแหม
นั่นแหละ จับได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
เอา มันมีด้วยเหรอ จับไม่ได้อะไร
มีตั้งหลายคน หนูไม่ได้อะไรเลย
เหรอ
โอ้ย มีทองด้วย
เหรอ
แม่
เร่งๆ นะครับ
น่าเสียดายนะ
เสียดาย เสียดายเด้ เสียดาย
อันนี้มาตั้งแต่วันไหนนี่
ที่คีย์บอร์ดพี่โตเป็นยังไงครับ
มาตั้งแต่วันไหน
ไม่รู้
เล่นมาครับผม
ไม่ เธอ พี่ถามว่าอันนีน่านี่มาตอนไหน
มาอะไร
มางานนี่แหละ ตั้งแต่วันไหน
จำบ่ได้
เอา ไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ อันหยุดโรงเรียนแล้วก็เลยมาวันไหน
อังคาร
อังคารก็เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
ใช่
อ๋อ แม่ไปรับเหรอ แม่ไปรับ
แม่น
ห้องไหน
โอ้ ถามไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันเท่าไหร่ ครับ แกะเพลงอะไรบ้างแล้วนี่ อัดเพลงกับเขาหรือยัง
ไม่รู้ค่ะ
มีเพลงอัดหรือยัง
ฝากเพลงด้วยนะคะ
เพลงอะไร
ลูกหมอลำค่ะ อัดเร็วๆนี้ค่ะ
เหรอ ใครแต่งให้
อสเกษตรวิสัยค่ะ
อ๋อ ลูกหมอลำ
แม่น
ว่าไง ว่าน้องนี่นาทายาทลำเพลิน วันนี้จะมาเสวินบ่
บ่แม่น
อันนี้วางไหน เพลงใหม่นี่วางไหน แกะหรือยัง ร้องได้ยัง
เกิดมาเป็นหมอลำ ขอเดินตามรอยแม่พ่อ
เหรอ เกิดเป็นหมอลำ ขอเดินตามพ่อแม่ พ่อ
พ่อ แม่พ่อ
ท่องจำได้หมดหรือยัง จำเนื้อได้หมดยัง
โอ้ย เขาจะจำได้หมดแล้วแหละ
เหรอ มันมีเทคนิคไหมจำเนื้อเพลงนี่ เว้าให้ฟังหน่อย ทำไมพี่ร้องเพลงพี่จำไม่ได้ เอา
ก็แค่
ได้เรียนได้เกรดไหน
ไม่รู้
อ้าว ไหนบอกว่า
ยังไม่สอบเลย
เหรอ ในห้องมีกี่คนในห้อง
มี 23 คน
อ้าว ทำไมโคตรน้อยจัง
ไม่รู้ เพราะห้อง
โรงเรียนใหญ่ไหม
ใหญ่
เหรอ โรงเรียน หมดโรงเรียนกี่คน
ฮะ
หมดโรงเรียนกี่คน
700 กว่าคน
เหรอ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนมหาไทยศึกษาบ้านน้อยสามเหลี่ยม
สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน
ฮะ
สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน ฮะ
อะไรคือสัปดาห์หนึ่ง
เอา สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน
มี 7 วัน
เหรอ โอ้ เก่งอยู่ตัวนี้ <laughs> ผีอะไรให้กำลังใจ
ฮะ
ผีอะไรให้กำลังใจ
ผีแปง
ผิด
ผีอะไร
ผีปอบ ผีปอบ
อ๋อ ปลอบใจ
ใช่
อ๋อ
เอา จะนี่จะนั่นเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
จะซ้อมเพลงเหรอ จะนั่นเหรอ จะรอซ้อมเหรอ
ฮะ
จะรออันนั้นเหรอ รออัดเพลงเหรอ รออันไหนก่อนนะ รอซ้อมเพลงเหรอ เช็คซาวด์
ผีอะไรร้องเพลงเป็น
ฮะ
ผีอะไรร้องเพลงเป็น
ผีหน้า
ผีเจาะปาก
คือเก่งแต่ว่าคือถามความถามเปลี่ยนว่า 1 บวก 1 ได้เท่าไหร่ 1 บวก 1 ได้เท่าไหร่
11
ผิด ว่าไหน 1 บวก 1 คือได้ 11
เอ้า ก็ 1 กับ 1 รวมกันก็เป็น 11 ไหมล่ะ
ไม่ บวกแหม ก็เป็น 2 ไก่ผ้าม้ามีกี่ขา
18 ขา
ทำไมว่า 18 ขา
ไม่รู้ เพราะไม่เดาเอา
นั่น ผิดค่ะ ผิด
มีกี่ขา
มีแปดขา
ไก่ปูเตะ
เอาไก่พม่าไหม ไก่ก็สองขา พระก็สองขา ม้าก็สี่ขา ไม่ใช่เหรอ รวมกันไก่พม่า ไก่พม่า รวมกันก็แปดขา
ไม่ใช่
เอา
มาม่ามีกี่เส้นไปนับยัง
ยัง
ไก่พม่า
เอา
มาม่ามี 100 เส้น
เอา ไม่ได้ว่าม่าไหม ไม่ได้ว่านั่นไหม พม่าไหม พระกับ ไม่ได้ว่ามาม่า ว่าพระกับม้า รู้จักม้าฮี่ตะกับตะกับไหม ไม่เข้าใจคำถามแล้วนี่
ไก่พม่า
เออ ไก่พม่า
โอ๊ย แต่พี่แอ๊ดดี้ถามว่าอันไก่พม่ามีกี่ขา
เอาก็ได้แล้ว ไก่พม่ามีกี่ขาไง ก็รวม
แล้วพญานาค
รวมคำถาม
แล้วงูมีกี่ขา
งูไม่มีขาค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
งูมันมีหาง
<laughs> เอา งูมันก็มีหางเหรอ มันก็เป็นยาวๆ
แต่พี่แอ๊ดดี้อะตอบผิด พี่แอ๊ดดี้ต้องตอบว่างูมันมีหาง มันไม่ได้ใช้ขาแต่มันใช้หาง หางเลื่อย
เออ เอาชนะ ชนะซะกัน ชนะซะ แล้วช้างมีกี่ขา
ช้างมี
เอ้ย ขี้โดนแท้
เด็ดเด็ดที่ตัวโอเค โอเค
ช้างมีแปดขา
ผิด ช้างบ้านไหนมีแปดขาเนี่ย
ช้างบ้านหนู
ไม่มีหรอก ให้ไปฟ้องแม่เธอ ช้างมีแปดขาที่ไหนมาว่าไป โอ้ย
เอ้า แล้วไก่มีกี่ขา
ไก่ก็มีสองขา
บ่แม่น
ไก่มีจักขา ไก่จักขาเอา
แปดขา
ผิด ไก่มันจะมีแปดขาได้ไงเอา
ก็เอาไก่หก เอาไก่ <laughs> สามตัวมารวมกัน
เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถามว่าอย่างนี้เนาะ โอ้ หนีดอก ไม่ควรแล้ว ไปก่อน ไปก่อน ซ้อมเพลงเถอะ
บ๊ายบาย
จ้า พี่น้อง บรรยากาศหลังฮ้านครับ ว้าย มันไผได้บัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โตนพรัตน์ครับ
โตนพรัตน์ติ ไปไสน่ะ น้องเอิญ
ไม่เข้า
น้องเอิญ ฟ้าวไปไส
แต่งหน้า หน้าบ้านคือ
ที่ไม่หยังอีก
เป็นหยังคือว่าถ่ายน้องถ่ายนุ่ง
เอาถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ถ่ายคราวเดียว
เอา ก็ถ่ายน้องเขาอยากให้เจ้าบอกว่าถ่ายแล้วก็ให้ดูหน่อยก็ถ่ายแหล้วเนาะ
ว่าน้องชาย น้องชาย น้องชาย
เอาก็ถ่ายอยู่นี่เด้ โอ้ยเนาะ บ้านกูยังเล่นเสียสูอยู่เด้เนาะ พี่ไปไสนี่
ฮะ
ไปไส
พาเบลไปฉีดผม
เด้ เออ ไปหาขออันกระดาษเปียกมาให้นำเนี่ย
มีอยู่
มี
อะไร
เอามาจากสามแผ่นนะ ครับ เออ โอเคครับ ไม่หยัง
ผู้หมานให้มาเลยเด้อ กับแจ็คกี้
ครับผม ขอบคุณครับ ผู้หมานเท่าไหร่ เออ จังว่ากัน เอา สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ